ก็นะครับวันนี้ผมก็ เปิดฟิต นี่ผมจะเป็นรีวิวกล้วย Pop It ถามว่า Pop It ไปไหนยังอยู่นะเนี่ย Pop It วันนี้ก็จะมารีวิวสองก็ได้นะ เนี่ย อันนี้เป็นน่าจะวิเต็กทอยอันนี้คือกล้วยบีบเล่น นี่นะดู กำลังขอตั้งโทรศัพท์ไว้อุ๊ย โทรศัพท์ร่วง อ่ะให้ผมเลยหน้าอาเด นะก็มาดู ก็ดูนะ ดูแขนก่อน ให้ดูแขนเมื่อกี้นอนทับมา เป็นอย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมทำอะไรดูโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงกางเกงลื่นนิดหน่อย โอเค กล้วยแบบนี้อันนี้คือยืดไม่ได้นะแต่ว่า เว็บบีบแบบนี้มันก็จะพองขึ้นมาแต่ห้ามให้บีบเยอะนะ มันจะแตกมันเหมือนมันมีทรายอยู่ข้างในมันยืดได้นิดหน่อย ยืดได้แค่เนี้ย มันแบบมันมีทรายอยู่ข้างใน เนี่ย โห มันดีนะ เดี๋ยวมาดู Pop It นะ Pop It ฟังเสียง ฟังเสียงแบบสดๆเลยฮะ มันกับเสียงตด แต่อีกด้านหนึ่งมันเป็นอะไรสักอย่าง มันไม่มีเสียง ฟังนะ ดูลองกด มันมีเสียงเบาๆคนละเสียง ข้างนี้มันเหมือนมันหนากว่า ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะ หลายคลิปผมไม่เคยได้หลักร้อยไลค์เลยอย่างน้อย200ก็ดี ผมก็ภูมิใจแล้วท่านผู้ชม เห็นคนที่เขายากลำบากบ้างนะฮะ อย่างผมอะ ไลค์5 2ไลค์3ไลค์ น้อย อันนี้ผมไม่ได้เข่งนะ ผมไม่ได้เร่งให้รีบกดนะ แต่ผมได้น้อยไปนะฮะ ก็ช่วยกันกดด้วยนะ คือผมไม่ได้โมโหนะแต่แค่บอกให้ช่วยกันกดด้วย ช่วยกันติดตาม อย่างน้อย ถึง 10,000 ผมขอ ผม Q&A ไม่เป็นนะ แต่ว่าผมแค่ขออย่างน้อยไม่พันแล้วก็หลักร้อย ไม่ก็ให้ถึง10อะครับ ฉลอง10 Subscribe เลย อย่างน้อย100พันก็ยังดีสักหมื่นเลยก็ได้ล้านเลยก็ได้ ผมขออย่างน้อยขอให้ติดตามกดไลค์เยอะๆนะ เนี่ย กดไลค์เยอะๆนะทุกคน โอ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ฉันโกรธแล้วนะ ใครไม่กดเลยตรงนี้ ต้องรีบกด ใช่ ใช่เหมือนกันใช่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  ต้องรีบกดต้องรีบกดนะทุกคนวันหลังจะมาให้ดูอีก จะได้มีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปนะไม่ใช่เลยหรอก ขอติดตามหน่อยแล้วกัน ไปจบ